ป๊าดพี่น้อง
อุ้ย
มาพอจุ่มหนึ่งครับอยู่นี่มีแต่ดอกงามๆเนาะสาวกอย
จ้ะปุ่นเนาะ กำลังพอดีเก็บจ้ะพี่น้อง
พูนครับทางหน้าก็แม่นเนาะ
ตัวนั้นดอกใหญ่แฮงจ้ะ
พี่ครับแม่นเบิดพี่น้อง กำลังพอดีงามเลยเนาะสาวกอย
จ้ะ
เก็บกันเลยครับ
เก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง
กำลังงามเนาะสาวกอย
อุ้ยดอกเพิ่นนี่ อันซ้อนแฮงจ้ะดอกเพิ่นหนาดีแฮงเนาะ
เป็นเห็ดน้ำหมอกครับ ว่ามันเกิดในดินเนาะสาวกอย
เกือบยากเพิ่นจ้ะพี่น้อง เกือบเป็นยางเหยียบ อุ้ย บ่าวนัดเบิ่งแหน่
ดอกนาแฮงเนาะ
ดอกงามอีหลีจ้ะ พุ่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญาแม่ยายและเอฟซีกับซีไมผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้กะพาเข้าป่ามาเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้าสิมาเลาะหาเบิ่งเห็ดบดเห็ดขอนจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานกันบ่ไปกันจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมาพ้อกันเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เสาร์มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าครับหลังจากบ่ได้เข้าป่ามาหลายมื้อครับพี่น้อง บางหันก็ไปหาป่นปูโศกหอยใส่ปลาครับบางหัน มื้อนี้ก็ได้โอกาสกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าครับเลาะหาเบิ่งเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนครับ ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้ส่ำใดครับพี่น้อง
อืมดอกสมบูรณ์เนาะ
มีแต่ดอกหนาๆเนาะ
จ้ะ รอบนี้
หักออกห่างๆครับ
คือจั่งดอกหนาจ้ะพี่น้อง
แม่นเบิดครับขาวๆ หักออกห่างเนาะสาวกอย
จ้ะ
ดอกยังทันใหญ่แฮงครับ
เลือกเอาดอก ได้พอเอาได้เนาะ
ดอกเก็บได้เนาะ
จ้ะ อืม
สาวกอยทั้งลุม
ดอกนี้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ
ดอกนี้ ดอกรุ่นนี้ยังไข่เนาะสาวกอย
จ้ะอุ้ยเนาะ
กำลังงามเลยครับ
แต่ดอกหนาๆจ้ะพี่น้อง อืม ดอกเพิ่นพี่น้อง
ดอกตุ๊กปุ๊กอยู่เนาะสาวกอย
จ้ะ
โอ้
เพิ่นเพิ่นใหญ่เนาะคือสิ แบบใหญ่เลยจ้ะ อืมเบิ่งเลยจ้ะ ดอกเห็ดเนาะ อืม อืมเบิ่งเลยจ้ะ
ป๊าดพี่น้องขอนนี่ อุ้ยน้องสกอย
จ้ะ
เบิ่งติล่ะครับ ขอนนี่หลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าดอกก็ยังใหญ่แฮงปานใดครับ แต่ว่าก็พอเก็บได้อยู่ครับ หาเลือกเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ดอกใดเก็บได้ครับ
อืมดอกอ่อนๆเนาะ
มีแต่ดอก รุ่นแกงเลยครับ
คือสิมีแต่รุ่นแกงจ้ะพี่น้องมื้อนี้
รุ่นนี้ ละลายในปากนะสกอย
จ้ะ
เห็ด
อ่อนเป็นอ่อนเนาะ
เห็ดรอบใหม่ครับ
เกิดใหม่จ้ะก็บ่ฮู้ว่าเกิดหลายน้อยส่ำใดเนาะ
แต่ว่าคือจั่งเห็น คือจั่งเห็นกว่ารอบก่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
รอบก่อนบ่าวนั้นกับสาวก้อยมาเบิ่งห่างแฮงครับ ดอกก็บ่อ้วนใหญ่ส่ำนี้ซ้ำเนาะ
ดอกบ่สมบูรณ์เด้เนาะ
ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ
รอบนี้ถือว่าสมบูรณ์อยู่จ้ะ อืมเนาะ ขนุนนี่จ้ะพี่น้อง อืมพี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เก็บเล็มไปเรื่อยครับ
อ่อนซ้อนดอกมันแฮ่งแต่ละดอก
แต่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
อืม
มาพ้อจุ่มหนึ่งครับอยู่นี่มีแต่ดอกงามๆเนาะสาวก้อย
จ้ะปุ่นเนาะ กำลังพอดีเก็บจ้ะพี่น้อง
พู้นครับทางหน้าก็แม่นเนาะ
ตัวนั้นดอกใหญ่แฮงจ้ะ
พี่ครับแม่นเบิดพี่น้อง กำลังพอดีงามเลยเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เก็บกันเลยครับ
เก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง
กำลังงามเนาะสกอย
โอ้ยดอกเพิ่นนี่ อันซ้อนแฮ่งจ้ะดอกเพิ่นหนาดีแฮงเนาะ
เป็นเห็ดน้ำหมอกครับ อากาศเย็นๆวังสองสามมื้อวังหันเนาะ
จ้ะเย็นแฮงเด้อจ้ะ
เมื่อเช้านี้ก็ยังเย็นอยู่ครับ เก็บทางเทิงก่อนก็ได้สกอย เอาตัวใด
อันนี้ก่อน
เอาได้เบิดแล้ว ดอกไต่คอนเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเกิดไต่คอนครับ มีแต่งามเลยเนาะ
จ้ะอ่อนๆเลยจ้ะ
ยังยังอยู่ได้สาวกอย
พี่ อยู่ทางใต้เนี่ยบ่ค่อยเห็นเนาะ
ขาเพิ่นสั้นเนาะสาวกอย
จ้ะ
ดึงยากแน่ครับ
แต่ดอกหนาๆเนาะ
บางนี้พัดดอกใหญ่เนาะสาวกอย
จ้ะ
มันสิปลายขาวแล้วมัน เหนียวแห้งเนาะ
แกงได้อยู่บ่
แกงได้อยู่ครับแต่ว่าเมื่อฮอดงาน สิสุบเนาะ กลายเป็นดอกสุบครับ
โอ้ยเนาะ
ดอก ดอกหน้าดอกใหญ่ครับ เหนียวแห้งครับ
ค้อนนี่
สกอยดึงจนมือสั่น
ค้อนนี่เหนียวอีหลีจ้ะพี่น้อง เพิ่นเน้นไต่ค้อนบ่เนาะรอบนี้
บ่ได้ออกเบิดทุกขอนเนาะสกอย
จ้ะ
ลางขอนก็บ่ออกครับ
ที่เกิดบ่หลายปานใดเนาะ หรืออาจจะหลายบางขอนจ้ะพี่น้อง
สิออกหลายเป็นบางขอนครับ
ขอนนี่ก็บักใหญ่เนาะ เกิดบ่หลายจ้ะ
อยู่นี่แบบขายาวๆเนาะ
จ้ะ
ขอนกำลังเกิดก็มีเนาะสกอย
จ้ะ
เห็ดคือสิหลายรอบอยู่ครับ น้องพี่น้องมัน ว่ามันเกิดในดินเนาะสกอย
เกิดยากเพิ่นจ้ะพี่น้อง เกือบเป็นยางเหยียบ อุ้ย บ่าวนัดเบิ่งแหน่
ดอกนาแฮงเนาะ
ดอกงามอีหลีจ้ะ พุ่นน่ะ
ป๊าดพี่น้อง อู้เป็นแต่เสียดายเนาะสกอย
เป็นเห็ดกระด้างเนาะ
กลายเป็นเห็ดกระด่างล้างเขียวไปเลยครับ ขอนปีปีปีใดปีกายบ่เท่ากอย
จ้ะ
เกิดในต้นซี่ครับ ที่บ่าวนั้นได้เก็บได้หลายเนาะ อุ้ย
แต่รอบก่อนพุ่นเนาะ
ออกคักอีหลีครับ
ก่อนๆอีก
เป็นสันเป็นสันเลยครับ บ่าวนัดครับก็ได้ขึ้นมาครับ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออก ขอนนี่คือสิบ่มีไผเห็นเนาะสกอย
จ้ะ
จนได้เฒ่าครับจนได้เป็นเห็ดกระด้างครับ เกิดแต่ลุ่มพี่น้องสกอย อ้อมต้นเลยครับอุ้ย เกิดเป็นยอมเนาะ
จ้ะ
ออกค้อนน้ำหอมๆครับ
ดอกนาแฮงจ้ะ
ดอกสูบเพิ่นครับ เจ้าคอยดอกหนึ่ง สองดอก
อืม ดอกเปิด ขายาวดีแฮงจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะก็ได้เต็มตาเลยจ้ะ หลักๆเลยก็เป็นเห็ดแกงนะจ้ะพี่น้องได้เป็นเห็ดปลายขาวเห็ดสูบเห็ดแกงน้อยหนึ่งเนาะส่วนมากก็เป็นเห็ดแกงนะพี่น้องดอกอ่อนๆเลยจ้ะ แต่ว่าก็พอบ่หลายเนาะได้เป็นบางขอนจ้ะพี่น้องก็ไปทันเป็นบางขอน บางขอนก็เกิดหลายอยู่เนาะบางขอนก็เกิดบ่หลายจ้ะ บางขอนก็เกิดย่อมเดียวจ้ะพี่น้องจักแม่นเพิ่นออกแนวใดเนาะก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวกอย
จ้า
เป็นเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนครับพี่น้องมื้อนี้ ไปกับบ่ค่อยทันปานใดเนาะสาวกอย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ บ่าวนัดขึ้นไปเพิ่นเอาลงมาแล้วครับ ไปเหลือก็เหลือหม่องละเล็กละน้อยครับกับเล่มเก็บไปครับ เห็ดก็จักออกจั่งใดเนาะสาวกอยขอนออกหลายก็ออกครับ ขอนออก ย่อมหนึ่งก็มีครับขอนใหญ่ๆก็ออกแต่อยู่ทางเหงาเพิ่นเนาะ ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับเห็ดบดขอนนี่บ่าวนั้นก็บ่ค่อยฮู้ขอนปานใดครับ ขอนก็ฮู้กันหลายคนครับพี่น้องแล้วแต่สิไปทันครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปบ่ค่อยทันปานใดครับเหลือก็ เหลือขอนละเล็กละน้อยครับเหลือ หม้องพี่น้องเพิ่นบ่เห็นครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่บ่าวนัดมามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปหนึ่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป่านอาเป็นยังไงครับ